สวัสดีค่ะสร้อยเพชรโอชาพงษ์เรียกสั้นๆว่าเพชรก็ได้ค่ะ เพชรเป็น sales manager ของบริษัทสยามโมบายโฮมค่ะ บริษัทสยามโมบายโฮมก่อตั้งมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ บริษัทของเรารับสร้างบ้านสำเร็จรูป รีสอร์ทสำเร็จรูป พวกร้านค้าร้านกาแฟ หรือห้องอเนกประสงค์ต่างๆ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้กำหนดงบประมาณเองได้ ซึ่งงบประมาณไม่บานปลายทำสัญญาเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น สะดวกรวดเร็วติดตั้งแล้วเสร็จภายใน 1 วันค่ะ กรณีหากรถ6ล้อติดเครนเข้าถึงพื้นที่ไม่ได้ บางพื้นที่เรารับสร้างประกอบให้ที่หน้างานลูกค้าได้ค่ะ โครงสร้างของเราออกแบบมาให้สามารถยกเคลื่อนย้ายได้ทุกหลัง ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการแอ่นตัวของโครงสร้างเหล็กระหว่างยกเคลื่อนย้าย หากลูกค้าเลิกใช้งานเรารับซื้อคืน ราคาก็จะตีตามสภาพอีกทีหนึ่ง ในกรณีที่ลูกค้าเข้ามาดูบ้านตัวอย่างที่สำนักงานขาย เรามีแบบบ้านแบบตัวอย่างผลงานให้ลูกค้าเลือกชมมากกว่า 1,000 แบบ กรณีลูกค้ามีแบบที่ต้องการมีไซส์ขนาดที่ต้องการสามารถส่งแบบเข้ามาให้เราประเมินราคาก่อนได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีแบบบ้านหรือขนาดพื้นที่ เราสามารถส่งทีมช่างเข้าไปประเมินพื้นที่หน้างานลูกค้าเพื่อวัดขนาดพื้นที่จริงที่ทำได้ และเรายังมีบริการออกแบบบ้านให้ลูกค้าทุกสไตล์ที่ลูกค้าต้องการ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หลังส่งมอบงานเรามีประกันโครงสร้าง 5 ปีรั่วซึม 1 ปี หรือถ้าเลยระยะเวลานี้แล้ว เราก็ยังมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ บริษัทของเรายังมีผู้เชี่ยวชาญหลายแผนก ไม่ว่าจะเป็นแผนกออกแบบบ้าน ทีมวิศวกรโยธาในการประเมินพื้นที่หน้างาน และดูแลโครงสร้างทุกขั้นตอน หัวหน้าทีมช่างควบคุมการผลิตก่อสร้าง ติดตั้ง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนส่งมอบงานเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจให้ทางสยามโมบายโฮมดูแล สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Line Official ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ